สวัสดีค่ะ ครูสิริกัญญานีอินตานะคะ หรือครูยาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อลัทธวรรณ น้อยยมนะคะ หรือว่าครูแนนค่ะ
วันนี้ครูสองคนนะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะทำบัญชีรับจ่ายจากโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะว่าบัญชีรับจ่ายคืออะไรค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ บัญชีรับจ่ายนะคะ ก็คือบัญชีที่แสดงรายรับที่เข้ามา หรือว่าแสดงรายจ่ายที่ออกไปนั่นเองนะคะ สามารถจัดทำได้โดยไม่ต้องจำเป็นต้องมีความรู้ทางบัญชี หรือว่าต้องจบบัญชีมานะคะ และเป็นอะไรที่ง่ายเข้าใจนะคะ ก็อย่างเช่น วันนี้เราขายได้เงินเท่าไหร่เราก็จดบันทึกไว้ หรือว่าเราจ่ายอะไรไปบ้าง เราก็บันทึกไว้นะคะ เมื่อสิ้นสุด1วันทำงานของเรา เราก็มาบวกลบว่าฝั่งไหนมากกว่ากัน หากรายรับเรามากกว่าก็คือกำไรนะคะ แต่ถ้ารายจ่ายเรามากกว่าวันนั้นเราก็ขาดทุนนั่นเองค่ะ ค่ะ Microsoft Excel นะคะ เป็นโปรแกรมทางด้านตารางคำนวณนะคะ มีความสามารถในการสร้างตาราง การคำนวณ การวิเคราะห์ การออกรายงานในรูปแบบของตารางและก็กราฟนะคะ นี่ค่ะ ตัวอย่างของบัญชีรับจ่ายที่เราจะได้ทำกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราได้ลงบันทึกบัญชีไว้นะคะ ว่าแต่ละวันเรามีรายรับรายจ่ายอะไรบ้างนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนนักเรียนนะคะทำบัญชีรับจ่ายจากโปรแกรม Microsoft Excel กันเลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่หนูต้องเปิดโปรแกรม
นี่
Microsoft Excel ขึ้นมาก่อนนะคะ
นี่ค่ะ หน้าตาของ Microsoft Excel นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะปรับขนาดนะคะ ของแต่ละช่องให้ดูมีความสวยงามนะคะ หรือให้สบายตานั่นเองค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะตั้งเป็นบัญชีรับจ่ายค่ะ
ตัวหนังสือมันเล็กใช่ไหมคะ เราสามารถทำตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ โดยการเลือกที่ตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรอะไรขนาดเท่าไหร่ให้ดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ครูจะใช้ 20 นะคะ เพื่อให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนบรรทัดที่2นะคะ ก็จะใส่เป็นเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 นั่นเองค่ะ ค่ะ บรรทัดที่3ของเราก็จะเป็นช่องแรกนะคะ ช่องวันเดือนปีค่ะ คอลัมน์แรก คอลัมน์ถัดมาค่ะ รายการค่ะ
สังเกตว่าปีเราหายไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราทำการขยายคอลัมน์ได้นะคะ ให้กว้างขึ้นนะคะ
ค่ะ คอลัมน์ของต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรายรับค่ะ ถัดไปเป็นรายจ่ายค่ะ ช่องถัดไปก็จะเป็นช่องคงเหลือค่ะ และช่องถัดไปก็จะเป็นช่องหมายเหตุค่ะ
หมายเหตุนะคะ เอาไว้สำหรับอยากจะมีความจำที่เป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถใส่ลงไปในช่องหมายเหตุได้นะคะ
ต่อไปนะคะ เราก็คลุมดำที่ช่องบัญชีรับจ่ายค่ะ เพื่อผสานเซลล์ให้กึ่งกลางค่ะ บรรทัดที่2ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คลุมดำแล้วก็กดที่ประสานกึ่งกลางนะคะ และช่องแถวที่3นะคะ เราสามารถขยายให้กว้างให้แคบตามใจเราได้เลยค่ะ
สมมุติช่องวันเดือนปีนะคะ ครูจะขยายเท่านี้นะคะ ช่องรายการจะทำให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเราจะต้องใส่รายละเอียดลงไปนะคะ ว่าเป็นรายการอะไรนะคะ ช่องรายรับรายจ่ายคงเหลือ ครูต้องการให้มันเท่ากัน ครูก็คุมทั้ง3คอลัมน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขยายค่ะ ส่วนช่องหมายเหตุก็ขยายให้กว้างขึ้นนิดนึงนะคะ จะสังเกตว่าเริ่มสวยแล้วนะคะ บัญชีรับจ่ายของเราค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เลยค่ะ เริ่มวันที่1สิงหาคมนะคะ รายการของเราค่ะ อย่างเช่น รับเงินจากแม่ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่องรายรับนะคะ เราได้รับมาจากแม่ 100 บาทค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 100 ต่อมาในช่องคงเหลือนะคะ ให้นักเรียนกดเท่ากับค่ะ แล้วก็คลิกที่ 100 ค่ะ แล้ว Enter นี่ค่ะ
ช่องคงเหลือนะคะ เราจะใช้สูตรในการคำนวณนะคะ เราจะได้ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขกดให้เสียเวลานะคะ เราสามารถใช้โปรแกรม Excel ตัวนี้ในการคำนวณยอดคงเหลือได้เลยนะคะ
ต่อมาค่ะ รับเงินจากแม่แล้ว ซื้อขนมค่ะ ซื้อขนมจะอยู่ที่ช่องรายจ่ายนะคะ 30 บาทค่ะ ต่อไปในช่องคงเหลือของเราเราก็จะกดเท่ากับเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับคลิกที่ 100 คงเหลือแรกค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายลบค่ะ แล้วก็คลิกที่รายจ่าย 30 ค่ะ แล้ว Enter
สังเกตเห็นนะคะว่าโปรแกรมจะคำนวณอัตโนมัติให้เลยนะคะรับเงินจากแม่มา100ซื้อขนมถือเป็นรายจ่ายเพราะเราจ่ายเงินออกไปใช่ไหมคะ30 บาทเพราะฉะนั้น100ลบ30 บาทจะเท่ากับ70 บาทค่ะเราใช้สูตรเท่ากับนะคะ100อยู่ช่อง E4 นะคะก็จะปรากฏสูตร E4 ขึ้นมานะคะเรากดเครื่องหมายลบนะคะแล้วคลิกที่ช่อง D5 เพราะเลข30อยู่ช่อง D5 นะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เลยว่าตอนนี้เงินในมือเราเหลืออยู่70 บาทแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อมาเราจ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ รายการของเรา อยู่ในช่องรายจ่ายนะคะ จ่ายไป 50 บาทค่ะ ก็จะใส่ที่ช่องรายจ่าย ส่วนช่องคงเหลือเหมือนเดิมนะคะ กดเท่ากับค่ะ คลิกที่ 70 คลิกเครื่องหมายลบค่ะ แล้วก็กดที่รายจ่าย 50 บาท Enter ค่ะ ตอนนี้เราจะเหลือเงินในมืออยู่ที่ 20 บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันที่1สิงหาเราจะรู้เลยว่าเรามีรายรับมาเท่าไหร่เรามีรายจ่ายเท่าไหร่แล้วเงินคงเหลือในมือเราเหลืออยู่เท่าไหร่ซึ่งตอนนี้วันที่1สิงหาเงินในมือเราคงเหลืออยู่20 บาทเราสามารถเช็คดูได้เลยนะคะว่าเงินในมือเราเหลือจริงเท่านี้ไหมนะคะ
ค่ะ ต่อไปวันถัดไปนะคะ วันที่ 2 สิงหาค่ะ รายการแรกของเราก็คือเราขายของมานะคะ เราจะได้บันทึกไปเป็นขายของออนไลน์ค่ะ รายได้จากการขายของออนไลน์
เหมือนเดิมนะคะ
รายรับนะคะ รายรับ
รายรับค่ะ
เราจะได้อยู่ที่ 500 บาทค่ะ ช่องคงเหลือนะคะ กดเท่ากับ คลิกที่ 20 ด้านบนของวันที่ 1 นะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็คลิกที่รายรับ 500 ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ
สังเกตดูนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้เครื่องหมายบวกนะคะเพราะว่า500 บาทเป็นรายรับรายรับก็คือเงินที่เราได้รับมามันต้องเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องหมายบวกจะทำให้เงินในมือเราตอนนี้นะคะเพิ่มเป็น520 บาทแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อมาเราก็มีรายการอีกนะคะ คือช่วยแม่ขายของค่ะ รายได้จากการขายของนะคะ เราก็จะใส่ไป อาจจะหมายเหตุไปด้วยว่า ช่วยแม่ขายของ รายได้ 100 บาทค่ะ ช่องคงเหลือนะคะ ก็จะกดเท่ากับค่ะ คลิกที่ 520 ด้านบนนะคะ ใช้เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วกดที่ 100 ตอนนี้เงินในมือของเราก็จะได้อยู่ที่ 620 บาทค่ะ ต่อมา เงิน
ต่อมานะคะ เราสังเกตเห็นว่าเงินในมือเรามีเยอะแล้วนะคะ มีตั้ง 620 บาทแล้วนะคะ เราจะเก็บไว้เราก็กลัวหายนะคะ เราจะทำการเอาไปฝากธนาคารค่ะ
ค่ะ เราก็บันทึกรายการว่าฝากธนาคารนะคะ แต่ฝากธนาคารจะอยู่ที่ช่องรายจ่ายค่ะ ฝากสัก 300 นะคะ ย้ายที่เก็บของเรานะคะ จะไปฝากอยู่ที่ 300 ต่อไปช่องคงเหลือนะคะ ก็จะกดเท่ากับค่ะ คลิกที่ 620 แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็คลิกที่ 300 ค่ะ ตอนนี้เงินในมือเราก็จะเหลืออยู่ที่ 320 ค่ะ
หมายเหตุอีกหน่อยนึงนะคะ อาจจะมีบัญชีหลายบัญชีฝากธนาคารอะไรก็หมายเหตุไปด้วยก็ได้นะคะ สมมติว่าฝากธนาคารออมสิน นะคะ หมายเหตุไปด้วยได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าบัญชีรับจ่ายของเรานะคะ ในเดือนสิงหาคมมีวันที่ 1 กับวันที่ 2 นะคะ ตอนนี้ณวันที่ 2 เงินของเราเหลืออยู่ 320 บาทนะคะพอวันที่ 3 4 5 จนถึงวันสุดท้ายของเดือนสิงหาเราก็บันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นรายรับเราก็ใช้สูตร ใส่เครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าเป็นรายจ่ายเราก็ใช้สูตรใส่เครื่องหมายลบนะคะ เราก็จะได้ยอดเงินในแต่ละวันออกมานะคะ การทำแบบนี้สามารถวางแผนได้ด้วยนะคะ ว่าในแต่ละวันเราใช้จ่ายเยอะเกินไปไหม ถ้าวันไหนเราใช้จ่ายเยอะเกินไปเราก็จะวางแผนได้ว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ เพื่อให้ได้เงินนะคะที่เหลืออยู่ สามารถเอาไปออม นะคะ เพื่อเอาไปทำอะไรที่เราอยากทำก็ได้นะคะ แล้วบัญชีรับจ่ายนะคะ ตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ มันยังไม่สวยงาม เราสามารถสร้างให้มันสวยงามได้นะคะ เราจะทำการใส่กรอบ นะคะใส่เส้นขอบทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ บนเมนูบาร์ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้เลย มีเครื่องมือให้เราใช้ได้อย่างมากมายนะคะ ตัวหนังสือ เราสามารถเพิ่มความหนาให้กับตัวหนังสือได้เพื่อให้มันแตกต่างจากรายการอื่นๆนะคะ หัวตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะจัดให้อยู่กึ่งกลาง ก็ใช้แถบเมนูบาร์ด้านบนได้เลยนะคะ จัดได้หมดเลยนะคะเราสามารถจัดได้กึ่งกลาง ชิดขวากึ่งกลางอะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะคะช่องหมายเหตุเล็กไปขยาย นะคะได้เลยหรือจะทำการใส่สีกลัวลืมสมมุติว่าวันที่1สิงหาเป็นวันอาทิตย์ เราก็สามารถใส่สีเพื่อเพิ่มความจำมากยิ่งขึ้นเป็น สีแดง จัดจ้านเลยเห็นไหมคะ วันที่2สิงหา เป็นวันจันทร์เราก็สามารถใส่ สีเหลืองเพื่อเพิ่มความจำได้ นะคะ เราก็จะบันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะใส่สีใส่อะไรไปเรื่อยๆตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะไม่มีข้อจำกัดนะคะสามารถทำได้เลยนะคะ อยากทำยังไงก็ทำได้เลยใส่สีไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็จะออกมาสวยงามนะคะเวลาเราปริ้นเอาออกมา หน้าตา นะคะจะสวยงามเราสามารถจัดได้อะ สมมุติมันเลยไป สามารถจัดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ครูทำมาบ้างแล้วนะคะ บัญชีรับจ่ายเห็นไหมคะว่าการทำบัญชีรับจ่ายไม่ได้ยากเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะว่าเด็กบัญชีเท่านั้นที่สามารถทำได้นะคะเด็กคนไหนก็ทำได้ ยิ่งถ้าหนูนะคะ หารายได้ระหว่างเรียนของวิทยาลัยนะคะหนูสามารถประยุกต์ใช้ตัวนี้เข้าไปนะคะในการทำบัญชีรับจ่าย นะคะเพื่อทำส่ง นะคะเวลาเรารายงานการทำรายได้ระหว่างเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามอยากจะรู้อยากจะถามอะไรสามารถถามมาได้เลยนะคะครูกับครูแนนจะตอบให้นะคะว่าทำยังไงนะคะ นักเรียนที่เป็น นักศึกษาแผนกช่างอุตสาหกรรมนะคะหนูสามารถทำเองได้เนาะ หนูไม่ต้อง ให้ใครช่วยทำก็ได้นะคะหนูสามารถทำเองได้เลยตามวิธีที่ครูบอกนะคะเพราะว่าโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยเราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเราจะมีพื้นฐานในการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ สมมติว่าเดือนสิงหาหนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดือนต่อไปหนูจะทำยังไงนะคะ หนูก็ ตรงเนี้ย หนูก็คลิกขวาใช่ไหมคะ แล้วทำการ ใช่ไหม ย้ายหรือคัดลอก นะคะ สร้างสำเนาจะได้ไม่หาย ก็จะปรากฏคอลัมน์เดือนสิงหา ออกมาอีกหนูสามารถใช้แบบฟอร์มเดิมได้เลยแล้วหนูก็ทำการลบ นะคะลบเอานะคะ เพื่อให้เป็นฟอร์มเปล่า นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเดือน ต่อไปได้เลยกันยายน แล้วหนูก็บันทึก วันที่1กันยายน64หนูไม่จำเป็นต้องทำตารางใหม่นะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้ตัวเดิมนะคะโดยการคัดลอกแล้วก็ย้ายเนี่ยมันจะทำให้ ต่างๆที่เราจัดไว้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกึ่งกลางหรืออะไรเงี้ยมันจะจัดให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ สมมุติว่าในเดือนสิงหาคม31สิงหาตอนนี้เงินเราเหลืออยู่ที่380บาท นะคะเดือนกันยา เราก็ใส่บรรทัดที่1ว่า ยอดยกมาได้เลยนะคะตรงช่องคงเหลือนะคะ380บาท แล้วหนูก็ทำรายการต่อได้เลยวันที่1กันยาสมมติหนู รับเงินจากแม่ สมมติมาโรงเรียนเนาะรับเงินจากแม่100นะคะใช้สูตรเดิมเลยเท่ากับ นะคะ รายรับก็เครื่องหมายบวก ตอนนี้เงินในมือมีอยู่480แล้วนะคะ สมมุติตอนเย็นหนูไปหารายได้พิเศษโดยการ ล้างจาน ก็เป็นรายได้ จากการล้างจาน นะคะสมมุติได้มาอีก50บาท นะคะหนูก็ใช้สูตรได้เลย เครื่องหมายบวก ตอนนี้เงินในมือมีละโอ้ตั้ง530บาท นะคะ มีรายจ่ายสมมติ ซื้อขนม สมมติวันนี้ไม่กินข้าวกินแต่ขนมตอนเย็นห่อข้าวมานะคะ ซื้อขนมก็จะเป็นรายจ่ายอันไหนที่เราจ่ายออกไปนะคะเราถือเป็นรายจ่ายจำง่ายๆอันไหนที่เราได้มาถือเป็นรายรับนะคะ สมมติซื้อขนมไปเอา30บาทพอไม่อยากซื้อเยอะนะคะ อยากจะเก็บเงิน ใช้สูตรเท่ากับ นะคะ ลบ มี500ละ นะคะสมมติวันนี้ อยากจะเอาเงินไปฝากธนาคาร นะคะ ฝากธนาคารสมมติเอาไปฝาก300นะคะ การฝากธนาคารนะคะเราลงช่องรายจ่ายก็จริงแต่นะคะ300นี่มันจะยังคงอยู่ในธนาคารนะคะเป็นเงินที่เราสามารถเอามาใช้ได้ในอนาคตนะคะ อันนี้ออมสินสมมติออมสิน นะคะ ฝากออมสินไว้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเงินในธนาคารมีเท่าไหร่แล้วหนูสามารถย้อนดูอันเก่าได้เลยนะคะสมมติว่าอันเนี้ยหนูมี 1,200 บวกกับเดือนกันยาอีก300โอ้ตอนนี้หนูมีเงินตั้ง 1,500 แล้วนะคะหนูจะรู้ได้เลยนะคะว่าเงินหนูมีเท่าไหร่หนูสามารถวางแผนได้เลย ตรงนี้ เราก๊อปปี้มาใช่ไหมคะเรายังไม่ได้เปลี่ยนว่าเป็นเดือนกันยายนเลยนะคะวิธีการเปลี่ยนยังไง คลิกขวาเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะพิมพ์ไปเลยเดือนกันยายน นะคะ ทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจนเกิดความเคยชินนะคะตอนแรกๆหนูอาจจะยังงงๆอยู่นะคะว่า เอ๊ะอันนี้หนูจะเอามาใส่ช่องรายรับหรือช่องรายจ่ายแต่เวลาทำไปเรื่อยๆนะคะหนูก็จะเกิดความเคยชินว่า อันเนี้ย ถ้าได้มาแสดงว่าต้องอยู่รายรับอันเนี้ยฉันจ่ายออกไปมันก็คือรายจ่ายนะคะ วิธีการมีแค่นี้เองไม่ยากเลยนะคะทำไปเรื่อยๆจนเกิดความเคยชินนะคะแล้วเราจะสามารถประมาณเงินของเราได้นะคะเราจะสามารถวางแผนอนาคตของเราได้ว่าเรามีเงินเท่านี้นะคะเราจะใช้จ่ายยังไงนะคะ สามารถเอามาจ่ายค่าเทอมได้ด้วยนะถ้าหนูมีเงินเก็บเยอะๆนะคะไม่ต้องไปขอพ่อขอแม่นะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยจะถามได้เลยนะคะ เดี๋ยว จะมีครู แจ้งคำถามครูมาเองค่ะ อยากให้เพิ่มเติมตรงไหนหรืออยากให้อะไรนะคะสามารถบอกได้ อันนี้เอาสีสวยๆหน่อยนะคะ ถามว่าครูคะ ครูคะครูคะผมไม่ชอบตัวหนังสือสีดำเลยผมสามารถเปลี่ยนได้ไหมได้นะคะ เลือกตรง สีตัวอักษรตรงนี้ได้เลยอยากได้สีอะไรสีม่วงก็เปลี่ยนไป อยากได้สีแดงก็เปลี่ยนไปนะคะอยากได้สีอะไรตามใจเลยนะคะสามารถเล่นโปรแกรม Microsoft Excel ตัวนี้ได้เลยนะคะ อยากได้สีไหนอะไรยังไงเปลี่ยนได้เลยตามใจชอบนะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยจะถามไหมเอ่ย นะคะอันนี้คือตัวอย่างเนาะ ที่ครูทำมาให้ดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ นักเรียนทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อนักเรียนอยากจะเรียนบัญชีเนาะ ก็มาเรียนได้นะคะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
ค่ะ ปิดแล้วใช่ไหมพี่ตอนนั้น
สำหรับวันนี้นะคะแผนกวิชาการบัญชีนะคะเรามาสอนการประยุกต์ใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการทำบัญชีซึ่งบัญชีวันนี้ก็คือบัญชีรับจ่ายนะคะให้นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กบัญชีหรือเด็กช่างนะคะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะโดยเฉพาะเด็กที่ ทำรายได้ระหว่างเรียนนะคะหนูสามารถดูแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะคะเพราะโปรแกรม Microsoft Excel ตัวนี้ เป็นโปรแกรมที่เป็นพื้นฐานเป็นเบสิกมากนะคะเราสามารถใช้ได้สูตรที่เราใช้ก็มีแค่บวกกับลบนะคะไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยนะคะเราสามารถทำได้เองถ้าเราฝึกทุกวันทำทุกวันมันก็จะเกิดความเคยชินไปเองอย่างที่ครูบอกว่าถ้าหนูทำเองหนูทำทุกวันหนูก็จะสามารถวางแผนการเงินของหนูได้นะคะว่าหนูจะใช้เงินในวันนี้มากใช้เงินในวันนี้น้อยมากเท่าไหร่ หรือหนูจะเก็บออมเพื่อเอาไปใช้ทำอะไรได้เลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยบัญชีรับจ่ายตัวนี้เป็นบัญชีพื้นฐานนะคะบัญชีง่ายๆที่ใครก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องจบบัญชีก็ทำได้ นะคะงั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ แผนกวิชาการบัญชีนะคะครูสิริกัญญานีอินตาแล้วก็ครูลัทธวรรณน้อยยมนะคะขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน EP หน้าถ้ามีโอกาสนะคะเราจะมาสอนการบันทึกบัญชีนะคะ หรือบัญชีตัวอื่นเพื่อให้ทุกคนได้ลองเอาไปทำนะคะจะได้รู้ว่าบัญชีไม่ได้ยากอย่างที่คิด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ